นอนนอนทางคณา
เออ
แม่
ปลูกได้ปลูกไว้สั่นแหละ
เอ้ย เคี้ยวเอี้ยงสำบายใจแหล้วเนาะ
เฮ็ดให้มันจักหน่อยอยู่เอ้ยเดี๋ยวตัวมันเนาะโน่นก็มีหลายอยู่เนาะ
บางทีมันมันแค่แล้วมันนอนไม่ได้มันก็ยืน
ยืนติ
ยืนหลายๆเมื่อยกูก็นอน นอนนอนถึงคณาถึงโกนนั่นแหละ
พอโดนหงายเลยเพื่อน
เบ้ย ปกติงัวมันบ่เข้าร่มเดะ ช่วงนี้ร้อนคักเนาะ
โอ้ย
ว้ายงัวเขาห่ม
งัวเข้าร่มปีนี้โอ้ย
ทำไมแตะกอนงัวบ่ย่านแดดดอกเด้อ
เออ
อันนี้โอ้ย
เข้าร่มเลย พากันนอน
อากาศอากาศเปลี่ยนไปแล้ว
ฮ้อน มันบ่ไหวเนาะ
โอ้ สี่สิบอง สามสิบแปดถึงสี่สิบเนาะ
อืม ที่แต่ก่อนเต็มที่ก็สามหก เจ็ดสามเจ็ดอยู่สุดสุดสุดแล้ว
แม่น
คันสี่สิบนี่อยู่บ่ได้ตาย
<laughs>
คันสี่สิบนี่โอ้ยเอาเขาออกข้าวผู้เฒ่าไปนอนไปตายอยู่ในป่ามันนั่นดิ
โอ๊ย ไปตากแดดบ่ได้เดะ
เออไปเฮ็ดนี่หยังเฮ็ดให้มันบ่เฮ็ดหยังผู้เฒ่า
มันร้อนเกินเราต้องเข้าร่ม
สงสัยความดันสูงหงายเกิน
มัน
แม่นโซดาความดันขึ้น
อยู่ในป่ามัน
มันฮ้อนหลายครับปรับร่างกายบ่ทัน
เออลูกก็สิหวกหน้าพ่วงก็สิล้มเลยตัว
อืม
ความดันขึ้นแหล้ว
ล้มบ่มีคนเห็นก็ตายตัว เออ
แล้วฝน
อาบน้ำก็ยังอาบน้ำก็ยังบ่หายฮ้อนเนาะ
บ่
ดึกแต่น้ำเย็นทวนทวนทวนอยู่ปานนั้นก็ยัง
กินแต่น้ำเบิดมื้อกินจนบ่อยากเข้า
ฮ้อน
แล้วเลยแหล้ว
กินจนกินแต่น้ำโอ้ย
น้ำกินจนจุก <laughs>
กินแต่น้ำน้ำกวกตู้เย็นก็บ่ทัน
เออ เออ
มื้อละถังที่อยู่บ้าน
โอ้ย ออกไปสองถังแล้วเลี้ยงเต็มเต็กยัดตู้เย็นคักเดียวสามมื้อพอสามมื้อ
อืม คราวเดียวเบิด คราวเดียวเบิด
โอ
สามมื้อยัง
้ตายไปบ่
น้ำ
ค่อย
ฮ้อนเนาะ
ค่อยมื้อละถังละถังละถัง ตื่นเช้ามาได้ได้ซ้ำตอนเช้า สวยๆมาก็เอาละ หลายคนเนาะที่บ้าน
คนหลาย
อืม สมาชิกมันหลาย
<laughs>
<laughs> เด็กน้อยก็เล่นบ่เด็กน้อย
เออ
<laughs> โอ้ย
ฮ้วย หิวน้ำก็ต้องเอาไว้ตู้เย็นพู้นแหล้ว
เออจักหิวบ่หิวจะไปเปิดในตู้เย็น
เย็นบ่ทัน
กินแน่บ่กินแน่ก็ทิ่ม
เออ
โอ้
เอาเอาติ
อืม
ร้อนเดะ เฮ็ดจั่งใด
ย่างไปซี่ตู้เย็นน่ะน้ำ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 เอาอยู่น้ำเดียว กินคืนสองคืนเนี่ย กินไว้เอาเอาน้ำนี่ละ
มา มาแล้วเร็วเร็วเร็ว หูเป็นหยังหูพับหม้องนั้นเปื่อยบ่ ฮึลุง
หืม
หม้องหูพับฝั่งนี้มันเปื่อยบ่
ตัวน้อยนะ
เออ เห็นไหม คือทรงมันสิเป็นตุ่มเป็นหยังแท้
จับไว้จับเบิ่งเพิ่นคือว่า
นี่น่ะ เอายาแหล่มาทามัน
เพิ่นก็บ่ค่อยอยากให้จับง่ายๆปานนี้เด้
มันร้อนเดะ
สงสัย
นี่หม้อง หม้อง หม้องใต้หูพับมันตรงเนี่ย
โอ้
เนี่ย
เมื่อมันออกมันฮ้อน
อืม เพิ่นเพิ่นเคี้ยวเอี้ยงเพิ่น ปานเพิ่นกินยาหลายนำเพิ่น เอ้ย เคี้ยวเอี้ยงก็เป็น โอ้ยฝนลงมาคราวเดียวตอนนั้นล่ะนี่
อืม
หญ้าเขียวจักหน่อยนี่เอ้ยอ้วนหมดทีนี้
ตก ตกยังเสียงแหวเนี่ยจักพักหนึงเนี่ยหญ้าก็เขียวพุดขึ้นแล้วนี่
แม่น มื้อนี้ว่ามันคือบ่ตกก็ยังว่าอยู่นี่แหม
หญ้ามันจ้องยากเขียวอยู่หรอก
ให้ตกก็บ่ตกอยู่
ไปทางคุณออกคุณ
อืม
ทางคุณก็ออกคุณ แล้วเขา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 มาทางตะเวนตกนี่ตก
สมพังอยู่นี่ลุ้นอยู่เด้นี่ลุ้นนี่มันมานี่มันล่มมันแห้งทำได <laughs> เหรอ
วายเนาะน้องคู่ไปไรหลังคาที่หัว
ก็นั่นแล้วแต่ว่าอยู่นี่เราจะเบิ่งมันเป็นจั่งใดเบิ่งบ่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 ได้ท้าดอกแต่ว่า
วาย หัวกินตกไปไว้เดี๋ยว
เราอยากรู้ว่าหลังคาเรามันทนส่ำใด
รู้มีอะไรกิน
การไปย่องต้นกล้วยแล้ว
ก็ขอกินแล้ว
โค่นลงมารถสูเอา
ไหวต้นกล้วยกำลังมีหวีแล้วนั่นน่ะ
มันหิวมันไม่อยากกินเนาะ
อืม หักลงมาก็ ลุ่มเลยแหละนั่นน่ะ
เห็นเนี่ยเขียวก็ได้กินหมด
บ่ว่าแล้วช่วงนั้น
ใบไม้ใบไร ตอกหมด
ช่วงกำลังสิช่วงกำลังอดอะ
ใบดงใบดูนี่ลอง มันหักลงมาไม่กินหมด
เอากล้อง เอาหมายที่สิบ
อืม
สามสี่ตัว
ช่วงนี้บ่มีหญ้าพี่น้องเอ้ย
ไม่ก่อย ขาว
นี่ขาวๆของย่อย
มันสิจ่อยแหน่ ผู้น้อยเจียวเอียงดีดี มาพี่มาพี่ มาจับหน่อยเร็ว มาจับหน่อยเร็วตัวน้อยๆกำลังเป็นตาซังมา เร็ว มาจับได้มา กำลังเป็นตาซังนั่นนอนจ่อย เอ้ยมาจับนอนเฉย
ก่อยเอาห่วงนี้เดี๋ยวบริเศร้ามัน
เอ้ยนอนเฉยเลย
เก่ามา
ไม้เศร้า
บ่ให้จับเลย
ต้อยนะเต่าไปให้
เอ้ ย
เต่าจะไปได้เลย
อืม
อันนี้
โอ้จับก็บ่ได้
น้อยๆแล้วต้นเดียว
อืมพู้น
ที่เพชรนาน
แม่เพิ่นพู้น
ของมัน
ว่าฝนสิตกก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันกองอย่างนั้นแหละ มันก็สี
บ่มีหยังหลายเบิ่งงัวคลิปนี้ครับ
หลังไอ้ข้องงัวคนเดียวคนนี้ กองอย่างนั้นเขา อันสีเก่า